สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เราจะเดินทางกลับบ้านครับจากเมืองสุรินทร์ครับ ออกมาจากตัวเมืองก็ดูครับ บรรยากาศของเราด้านหน้าครับเบื้องหน้าเบื้องบน โอ้มืดตึ๊บเลยครับพี่น้อง เราไม่ได้ รถทีมงานพวกเราไม่ได้ทำงานมาสองวันแล้วครับเนื่องจากเจอเรื่องของพายุ ฝนที่เข้ามากระหน่ำ เทอย่าง เมามันนะครับเนาะทำให้หน้างานพวกเราได้เละตุ้มเป๊ะครับ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ครับ ตอนนี้ก็เลย ปรับพื้นที่รอ รอดูอีกพรุ่งนี้ครับว่า เราจะได้ ลงงานหรือเปล่าเนาะ แต่ออกมาตรงนี้มืดตึ๊บเลยครับเนาะ มืดทางเราส่วนมากทางบ้านกรวดจะไม่เหลือครับเพราะว่าตรงนั้นจะตกบ่อยกว่าของเรา ยังไม่ได้โทรถามทีมงานหรือน้องชายครับที่อยู่ฝั่ง ที่ดูแลงานอยู่บ้านกรวดครับ เราก็เลยอ่ะมาเล่ามาคุยกันหน่อยครับเนาะ มาคุยมาอะไรเล่นกันหน่อยครับ วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้ไปทำคลิปพี่วงเลยครับมัวแต่อยู่ที่ร้านขายของครับ ไม่ได้ไปหาพี่วงเลย ไม่รู้แกอยู่ตรงไหน ยังไม่ได้โทรหาแกเลยครับ เดี๋ยว คืนนี้ครับต้องโทรหาแกครับเพื่อนพรุ่งนี้อาจจะ ไปหาแกเพราะว่ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีครับเนาะ จะมีของมาให้ครับ มีของมาให้ก็เลย จะนำไปให้พี่วงครับ เนาะ มีของมาให้ก็อ่ะเขาฝากมา เราก็ ถือว่าทำดีที่สุดก็คือเอาไปให้เขา เนาะ เหมือนกับว่า FC ช่อง FC พี่วงช่องดูช่องพวกเราครับก็เลยได้ทักมาเนาะ ทักมา จะให้เรานำสินนำนำของเนาะ เรียกว่า นำของที่ท่านต้องการไอ้ต้องการที่จะ บริจาคให้พี่วงเล็กๆน้อยๆเขาบอกว่าถ้าเราได้ไป หาพี่วงก็ ช่วยจัดหาให้หน่อย ตามที่ทางผู้ใจบุญ ท่าน ต้องการเนาะ ก็เลยเราก็ไม่ขัดศรัทธาครับ ถือว่าเป็น ความโชคดี ของพี่วงพอสมควร ที่เราทำคลิปออกไปแล้วมีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่มารู้จักพี่วง ที่ทักมาหาผมหรือเธอมาคอมเมนต์ในคลิปกัน มีทุกภาคเลยครับผมเนาะมีภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออกเนาะ ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือก็มีครับมีหลายๆจังหวัดครับมี เอ่อตอนกลางวันนี้ก็มีราชบุรีเนาะ ทักเข้ามาราชบุรี สัตหีบก็มีนะมาจากชลบุรีก็เพิ่งเคยเห็นเพิ่งได้เจอคลิปพี่วงครั้งแรกก็เออชอบดูว่างั้นเนาะ เราก็จะ พยายามครับเนาะทำคลิปพี่วง ในแนวทางที่ไม่ได้ไปเบียดเบียน วิถีชีวิตหรือเบียดเบียน หน้าที่การงานของแกเนาะ แกชอบแบบนั้นจริงๆครับผมผมกล้าพูดเลยเนาะจากที่ผมสัมผัสพี่วงจริงๆนี่แกไม่ได้ว่า ถ้าแกอยากจะได้สิ่งของบริจาคจาก จากผู้ใจบุญเนี่ยแกจะไม่ไม่เร่ร่อนหนีพวกเราหรอกครับหรือว่าแกไม่เร่ร่อนไปเก็บของ แกนี่คือ ผมอยู่กับแกมาเมื่อวานเนาะแกก็เห็นตรงไหนก็จอดเก็บอย่างเดียวครับ แกบอกว่า แกชอบทำแบบนี้ แกอยากใช้ชีวิตแบบที่แกเป็น เพราะว่าแกไม่อยากลงทุนอะไรแล้วครับแกก็ไม่ใช่ว่าคนบ้าหรือสติไม่ดี แกก็เป็นคนดีเนี่ยแหละครับแต่ว่าแกก็แต่งตัวสกปรก แต่งตัวไม่สะอาด ก็เลยมองเหมือนคนจรจัดเนาะครับเนาะเป็นคนจรจัด แต่แกก็บอกว่าในความคิดของแกเนาะ แกก็ว่าแกน่ะ เก็บขยะ จะอาบน้ำอาบท่าให้หล่อๆแต่งตัวสวยงามแต่งตัวหล่อๆก็ไม่ได้ครับเนาะก็ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็เรื่องของสถานที่ซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้าของแกก็ไม่ค่อยเหมาะ บางทีแกก็เร่ร่อนไปเรื่อยเปื่อยเนาะไปนอนตรงนั้นคืนหนึ่งตรงนี้คืนหนึ่ง ก็ทำให้ เสื้อผ้าก็ดูแลดูสกปรกไม่สะอาด แต่แกก็ขี้เกียจจริงๆครับแต่ผมพูดเนาะไม่ว่ากันครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็แกน่ะขี้เกียจอาบน้ำ <laughs> แต่คนขยันอาบน้ำนะครับเนาะเจอน้ำตรงไหนก็อาบนะครับแต่แกบอกว่าแกชอบผลัด ผลัดจะไปอาบตรงนั้นผลัดจะไปอาบตรงนี้เนาะ อันนี้คือความชอบของส่วนตัวนะบางคนอยู่ได้ แต่พวกเราเรานี่อยู่ไม่ได้ครับเพราะมันไม่ชินเนาะ แกอยู่จนชินแล้ว แกอยู่แบบนั้นจนชินครับ แกใช้ชีวิตแบบนั้นครับ เหมือนฤาษีไปเลยครับเนาะ แกใช้ชีวิตแบบนั้นไป ชอบ ชอบอยู่โดดเดี่ยวชอบอยู่สันโดษ นะ ชอบ หากินเก็บของเก่าไปเรื่อยเนาะ ขายลูกโป่งนะ ช่วงนี้ อาชีพหลักๆของแกก็จะเป็นเก็บของเก่าด้วยขายลูกโป่งด้วยครับเนาะ เท่าที่ถามมานะครับ ช่วงที่แกอ่าเร่ร่อนจัดๆก็คือช่วงโควิดนี่แหละครับไม่มีงานวัดครับ อ่าแกบอกว่าถ้างานประจำปี หรืองานที่เหมือนงานที่บ้านกรวดที่แกขายลูกโป่งมันก็จะขายดีสู้พวกงานวัดไม่ได้ พวกงานในงานวัดอะมันทำหลายคืนนะบางทีอยู่สี่ห้าคืนแกก็ได้อ่ากลางคืนได้ได้ กลางคืนก็ก็ได้ขายลูกโป่งมาลูกโป่งประดิษฐ์ของแกเนาะ แล้วก็กลางวันแกได้เก็บเก็บของในงานนะครับเนาะมากองไว้กองไว้ แกอยู่หน้างานหนึ่งแกก็ได้ขาย ได้ได้เยอะพอสมควรเก็บพลาสติกพลาสติกครับแกก็ได้เยอะครับเนาะ กลางคืนก็ขายลูกโป่งกลางวันก็เดินเก็บ พวกนี้เนาะ เพราะว่าการขายลูกโป่งแกไม่ได้ว่าอยู่ดึกอะไรมากมายว่าเด็กน้อยมันซื้อเนาะ ประมาณสามทุ่มก็ได้นอนว่างั้นแล้วก็เดินเก็บของเก่า อ่าในงานในงานเพราะว่าส่วนมากในงานเขาก็จะ ลองกินทิ้งกินขว้างแล้วนะครับเขาไม่สนใจหรอกครับเนาะแกก็จะได้พวกนั้นครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไป หาพี่วงครับก็ พอดีมี FC ผู้ใหญ่ใจดีจะ บริจาคสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้พี่วง อ่ะ บางท่านที่เข้ามาชมคลิปก็ เขาเรียกว่า สงสารแกเนาะอ่ะว่ากันไปสงสารเนาะบางคนก็ว่า อย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่ได้ว่าครับเนาะเป็นธนาจิตังแล้วแต่ความคิด ขอแค่คอมเมนต์เข้ามาคุยกันก็ถือว่าอ่าแนะนำแนะแนวเนาะ บางคนก็ แนะนำพี่วงต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะฮะดูเพื่อความสนุกครับเนาะดูเพื่อความบันเทิงดูเพราะเป็นสิ่งดูวิถีชีวิตคนอื่นเขาเนาะ สิ่งที่เรานำเสนอไปก็คือเรานำเสนอวิถีชีวิตของเขาอ่าแนวทางหรือการดำเนินชีวิตของ คนคนหนึ่ง ที่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยมีใครมาทำ คลิปแบบนี้มากครับเนาะ แบบนี้ไม่น่าทำหรอกครับเพราะว่ามันสกปรก หนึ่งสมมติว่าอยากขออนุญาตนะครับผม จริงๆแล้วเนาะบางทีเราไปทำเราก็เหนื่อยครับเราไปอยู่ตาม เดินอยู่ตามถนนเหนื่อยแกครับเนาะอยู่ โอ้โหต้องไปนั่งไปนั่งคุกเกียร์แกเนาะที่มันก็เหนื่อยครับผมไม่ใช่ว่าเรา ไม่ใช่ว่าเรานะ อ่า ชอบหรอกครับผม แต่ ใจที่เรารักอยากทำคลิปครับเนาะเราก็มีรถขุดของเราอยู่ มีทีมรถขุดที่ได้ถ่ายทั้งวันได้ครับแล้วก็ถ่ายแล้วก็มีคนดูครับเนาะแต่ไม่ถ่ายคลิปรถขุดก็มีคนดูมีอะไรก็ ไอ้คำว่าความชื่นชอบในการทำเนาะรายได้จากการทำคลิปของผมก็ไม่ใช่ว่า ได้อะไรมีรายได้อะไรครับไม่มีครับไม่คุ้มกับผมกับธุรกิจของผมหรอกครับผมผมทำธุรกิจหลายอย่างครับมีรถพ่วงรถแมคโครมีหลายๆอย่างมีร้านหลายร้านมีกิจการหลายกิจการที่จะอยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้สบายครับเนาะ มีกิจการที่เขาเรียกเออหรือว่าเรียกว่าเรามีลูกน้องเรามีลูกน้องเป็นห้าหกสิบคนครับเนาะดูแลลูกน้องได้แต่ ผมชื่นชอบในการทำ คือเราอยากทำครับความใฝ่ฝันของเราอยากทำคลิป มีโอกาสแล้วในสื่อ ตรงนี้เขาทำเปิด YouTube YouTube ได้เนาะ มีช่อง YouTube เราก็เพิ่งมาทำเนาะจริงๆเราถ้าทำนานตอนนี้แต่ต้นเราก็มีคนมียอดซับเยอะแยะเนาะแต่ว่าเราเพิ่งมาทำกันแค่ปีเดียวเนาะ ก็ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันครับเนาะในการทำคลิปครับ บางท่านก็คอมเมนต์มาว่าเราอ่า ทำคลิป คนเร่ร่อนได้ยอดวิวสูงกว่า อันนี้เขาพูดตรงๆครับบางทีรายได้ตรงนั้น มันไม่ได้พอ <laughs> อะไรผมหรอกครับผมไม่พอคุ้มค่าน้ำมันค่าเสียเวลาผมหรอกครับ ผมขับรถเนาะขออนุญาตครับเนาะขับ บี เอ็ม อ่าซีรีส์ห้าห้าสองห้า ดี นะเราไปทำคลิปนี่ไม่ใช่ว่าอวดหรืออะไรเราเป็นรถประจำรถส่วนตัวที่ผมใช้เนาะ และผมก็ชื่นชอบในการทำคลิปชื่นชอบที่จะคุยอ่าชื่นชอบที่จะเล่นนะเนาะ คนเราถ้าขาดความชอบหรือว่าไม่ชอบจริง ผมไม่ผมเชื่อว่าไม่มีใครทำได้เนาะหรือว่าทำได้นาน แต่ความชื่นชอบของผมผมชอบอย่างนี้ครับเนาะชอบทำคลิปชอบคุยชอบ สนุกสนานไปครับเนาะแต่เรื่องงานการผมไม่ให้ขาดครับ โอกาสว่างก็ทำ ไม่ว่าผมมีธุรกิจที่ต้องดูแลหลายอย่าง มีลูกเมียที่ต้องดูแลมีธุรกิจที่ต้องดูแลมีลูกน้องที่ต้องดูแลเยอะแยะครับเนาะ เห็นผมคุยสนุกสนานก็เราอยากให้สนุกในคลิปของพวกเราเนาะทำเป็นธรรมชาติครับ ไม่มีการแต่งเติม อะไรเนาะทำให้สนุกสนานครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่เข้ามาชม FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามพวกเราแวะมาชมพวกเราเนาะ แล้วก็แวะมา แล้วก็มีคอมมงคอมเมนต์มาคุยกันโอ้ขอบคุณมากๆครับเนาะเป็นกำลังใจครับถึงจะคอมเมนต์ยังไงเราก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ก็ขอด้วยความว่าสุภาพนะครับเนาะ ให้ให้สุภาพนะครับพอดีเราอ่านเราก็ต้องมีความรู้สึกมากในคนเราครับเนาะ ไม่ว่าเขาว่าเราเนาะ ก็ถึงยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่ได้เข้ามาติดตามพวกเราเข้ามารับชมคลิปอ่ารับชมคลิปของเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับเนาะ เป็นคลิปในแนวของการทำ อ่าเขาเรียกว่า ทำคลิปรถขุดทำคลิปทั่วไป มีความคิดว่า อยากเป็นส่วนหนึ่งครับอยากทำตั้งเป็นชมรม เรียกว่าชมรมแบ่งปัน ผู้ยากไร้ครับมีห้ามีสิบก็แบ่งปันเข้าไป เป็นสื่อกลางเล็กๆน้อยๆในชุมชนท้องถิ่นครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนยากคนจนมั่งถ้ามีโอกาสนะครับอยากจะเป็นตั้งเป็นชมรม ตั้งชมรมขึ้นมาครับเพื่อที่ดูแลเขามั่งเรามั่งเราไม่ถึงว่าเรามีอะไรหรอกครับแต่เราอยากจะแบ่งปันบางทีเราอาจจะมีโอกาสเขา มีช่องทาง ที่จะสื่อออกไปได้กว้างเนี่ยได้ทั่วประเทศครับเนาะ อ่ะพูดยาวไปแล้วครับเนาะอันนี้ก็คือเราขับรถมาจาก ที่ร้านในเมืองสุรินทร์ครับกับที่พักก็เลยอ่ะคุย คุยให้ฟัง คุยโอ้โห เนี่ยครับคลิปจากขับรถมาสิบสามกิโล อ่าไม่ได้ขับเร็วครับสิบสองนาทีแล้วยังไม่ถึงบ้านครับ ก็ประมาณเราขับประมาณโดยเฉลี่ยประมาณสิบห้านาที ไปกลับก็ไปครับราคาเดียวเนาะ ก็จะประมาณนั้นแหละครับเนาะ อ่ะก็ ถึงบ้านแล้วแหละครับผม อ่ะเราก็มาเล่าครับอย่าว่ากันครับนะเล่าให้คุยให้ฟังคุยกันฟังคุยกัน คุยกัน สนุกสนุกกันไปครับ นะฮะ ถึงโรงงานแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเรา กับช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ bye bye ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ